เปิดร้านเกษตรขายดีเหนือคู่แข่งทำแบบนี้สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาบอก เคล็ดลับนะครับว่าสำหรับการทำตลาดในระบบของสินค้าเกษตรเนี่ย ซึ่งระดับของร้านเกษตรที่มีอยู่ตอนนี้จะมีทั้งขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลาง ส่วนขนาดใหญ่อันเนี้ย ก็จะไม่พูดถึง วันนี้ที่อยากแนะนำก็คือเวลาที่เราทำการตลาดกันจริงไหมครับ ในสินค้ากลุ่มเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรร้านเล็กนะครับที่เพิ่งเปิดแล้วก็ ร้านระดับกลางที่เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีการเติบโตเริ่มขยาย เพราะฉะนั้นปัญหาที่พบก็คือในร้านขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ย ปัญหาที่พบก็คือเวลาที่เราจะต้องทำการตลาดเนี่ยมันจะต้องมีเซลล์เข้ามาร่วมจัดโปรนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้าย ลูกค้าที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ย เราต้องการให้เขามาร่วม ในการจัดโปรโมชั่นหรือจัดอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะมา แล้วก็ลูกค้าเนี่ย ก็ถูกแบ่งออกไปร้านใหญ่ เพราะผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายกว่ามีให้เลือกเยอะกว่าแล้วอาจจะได้ราคาที่เรียกว่า เราขายให้เขาไม่ได้อะคือ ถ้าลูกค้าที่แบบเข้าร้านใหญ่เนี่ยสั่งเป็นจำนวนก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษมากกว่า ที่เราจะจัดให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันว่ากันในเรื่องของต้นทุนที่รับมาได้ราคาถูกกว่ากัน ในการสั่งเป็นล็อตเนี่ยเขาสั่งล็อตใหญ่กว่าเขาก็ต้องได้ต้นทุนที่ถูกกว่าเพราะนั้นในการฟาดฟันเชือดเฉือนถ้าเราคุยกันถึงเรื่องราคาส่วนลดเนี่ยอันนี้เราแพ้ร้านใหญ่แน่นอน แต่ในการทำตลาดเนี่ยเราจะทำยังไงให้ร้านไม่เสียเปรียบ แล้วทำการตลาดได้เร็ว ทำการตลาดได้ เข้าถึงผู้บริโภคมากกว่ากันก็คือการใช้สื่อโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Facebook การใช้ LINE หรือจะเข้าไปใน TikTok เลยพวกนี้เราต้องทำการตลาดตรงนี้เป็นก็คือออกวันนี้ต้องออกมาทำการตลาดด้วยตัวเราเองนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเมื่อเริ่มมีคนเห็นเราแล้วเนี่ย เราจะให้เขาเป็นลูกค้าเราได้เราจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าใช้แล้วมันต้องเห็นผลทันทีใน1เดือนนะครับ แล้วจะมีตัวไหนที่ดีไปกว่าตัว Big One นะครับ Big One เนี่ยจากการที่ผมทำตลาดอยู่ในสื่อ Facebook นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงสุดในการที่แก้ปัญหาระบบรากเร่งโตแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการแตกยอดซึ่งสร้างใบที่ใหญ่และหนา รวดเร็วมากแค่1เดือนที่ลูกค้าใช้จะกลับมาซื้อซ้ำทุกรายเพราะมันเป็นสินค้าที่ตอบเร็วมากซึ่งแล้วมีที่ผมที่เดียวเพราะผมคือผู้ที่สั่งผลิตกับผู้ผลิตโดยตรง เพราะที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Big One ซึ่งอาจจะได้ยินจาก ลูกค้า ที่มาซื้อของที่ร้านของหลายๆคนนะครับ วันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์บิ๊กวันที่ทำตลาดอยู่ แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพที่เรียกว่า ใช้แล้วมันเห็นผลใน1เดือนแล้วการเติบโตจะไม่ใช่การเร่งระบบเคมีที่มันโตสักระยะหนึ่งแล้วมันจะเริ่มดื้อเริ่มที่จะแกนเพราะนั้นตัวเนี้ยบิ๊กวันมันเป็นออร์แกนิกซึ่งมันตรงกับ ความต้องการของพืชตรงความต้องการของตลาดตอนนี้เพราะว่ากระแสของออร์แกนิกหรืออินทรีย์มันเข้ามาแรงมากเพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยเป็นอินทรีย์เป็นออร์แกนิก 100% ซึ่งการใช้ในระยะยาวกับพืชเนี่ยยิ่งส่งผลให้พืชเนี่ย เจริญเติบโตต้านทานโรคแล้วสร้างผลผลิตได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา บิ๊กวันเนี่ยมันเหมาะกับทุเรียนเล็กที่มีปัญหาเรื่องระบบรากเรื่องดินเรื่องการแกลนการไม่โตการใบเล็กการอ่อนแอการไม่กินปุ๋ย ปัจจัยก็คือทุเรียนอาจจะ ติดโรคเชื้อรามาเจอปัญหามาก่อนแล้วมันนิ่งไม่โตการใช้บิ๊กวันแค่1เดือนจะเห็นผลทันทีก็คือ ตอนนี้ที่หน้าเพจของครูหน่อยเนี่ยนะครับ สามารถกดเข้าไปดูรีวิวการใช้ได้เลยซึ่งมีมากกว่า100รีวิวนะครับ จากการที่ใช้บิ๊กวันแล้วตอบสนองซึ่งก็นึกถึงร้านเกษตรว่าวันนี้เราทำการตลาดแล้วถ้าเราจะทำสื่อ เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงเราต้องมีสินค้าที่มันอยู่ในกระแสด้วยเป็นสินค้าที่ใครที่ทดลองใช้ ต้องเห็นผลได้ภายใน1เดือนแล้ว สินค้าตรงนี้มันต้องมีเฉพาะที่เราเท่านั้น ไม่ใช่มีทุกร้านที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตร เพราะว่าถ้ามันมีจำหน่ายทุกร้านที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตร เราก็ทำการตลาดเหนื่อยอยู่คนเดียว เราทำการตลาดผลิตภัณฑ์ตัวนี้จนทุกคนรู้จักและเริ่มลองใช้แต่เขาซื้อที่ร้านอื่นได้เขาหาที่อื่นได้สุดท้ายเราก็กลายเป็นว่าทำตลาดเผื่อคนอื่นที่อยู่เฉยๆ แต่มีของอยู่จริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวบิ๊กวันเนี่ย จะมีเฉพาะที่ผมแล้วก็จะมีเฉพาะตัวแทนที่ ลงทะเบียนเป็นตัวแทนอำเภอไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่แนะนำตรงในการเรียกว่าแนะนำตัวต่อตัวกับลูกค้าจากเพื่อนสู่เพื่อนจากสวนสู่สวนหรือลงพื้นที่แนะนำตามสวนอันนี้จะเป็น ตัวแทนกลุ่มหนึ่งส่วนตัวแทนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวแทนที่มีร้านเกษตรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย การมีบิ๊กวันเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2กลุ่ม2คน2กลุ่ม2ลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้ร้านเกษตรที่อยู่ในพื้นที่แล้ว เคล็ดลับในการทำเรื่องนี้นะครับคือ1เราเริ่มมาทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลเพื่อให้เขาเข้าถึงผู้ใช้ผู้บริโภคให้ผ่านหูผ่านตาให้รู้จักให้คุ้นเคยแล้วสุดท้ายเมื่อทุเรียนเกิดปัญหาเรื่อง ในเรื่องของเชื้อราหนอนเพลี้ยแมลงก็จะนึกถึงเราได้ง่าย เราก็จะเป็นจุดที่คุ้นเคย อีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าสามารถที่จะ รู้จัก ทักทายเข้ามาหาแล้วก็เดินเข้ามาหาเราที่ร้านได้ง่ายขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลเร็วชัดเจนระยะสั้นภายใน1เดือนลูกค้าใช้ก็รู้เลย อันนี้เราเขาจะกลับมาซื้อซ้ำโดยที่ร้านอื่นไม่มีมีอยู่ที่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าใช้แล้วลูกค้าเกิดเห็นผลลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดการบอกต่ออย่างรวดเร็วมันจะเป็นการสร้างการตลาดที่เรียกว่าระบบที่มันทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเขาจะเล่ากันปากต่อปากแล้วสุดท้ายเขาจะเดินเข้ามาหาเราเพราะว่าสินค้ามันอยู่ที่เราคนเดียวไงร้านอื่นไม่มีนี่แต่เมื่อเขาเข้ามาหาไอ้ตัวบิ๊กวันเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นในร้านเรา จากที่เขาเคยซื้อที่ร้านอื่นมาก่อน วันนี้ ลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าอยู่ร้านอื่น แวะมาหาผลิตภัณฑ์ตัวที่ร้านอื่นไม่มีจากที่เรา เขาขาดผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะเอาไปใช้ในสวนเขาจะซื้อไปพร้อมกับไอ้ตัวบิ๊กวันที่เข้ามานะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันเป็นการได้กลุ่มลูกค้าใหม่ ได้ผลิตภัณฑ์ที่คนอื่นไม่มีมีเฉพาะที่เราเพราะนั้นเราจะเป็นจุดที่ลูกค้าจะวิ่งหา แล้วเข้ามาเขาไม่ได้มาเพราะตัวที่ร้านอื่นไม่มีอย่างเดียว แต่ตัวที่ร้านอื่นก็มีเราก็มีเขาจะซื้อไปพร้อมกันเลยสุดท้ายตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวชักดึงลูกค้าใหม่ๆให้เพิ่มปริมาณเข้ามาเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับเหมือนที่วันนี้ผมประสบความสำเร็จเร็วในการทำตลาดผ่าน Facebook เนี่ยด้วย2จุดเท่านั้นเองก็คือการทำตลาดที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยผ่านมือถือนะครับ ตัวที่2ก็คือผมมีผลิตภัณฑ์ ที่เป็นออร์แกนิก ที่เห็นผลทันทีภายใน1เดือนทำให้เกิดการซื้อซ้ำแล้วซื้อเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งวันนี้ ต้องการขยายที่จะมีจุด บริการลูกค้าที่เป็นผู้ใช้โดย มีตัวแทนระดับอำเภอนะครับ ถ้าร้านเกษตรร้านไหน สนใจที่จะสอบถามรายละเอียดเรื่องสินค้าเข้ามาได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าเปิดบิลนะครับระบบจะส่งลิงก์ไลน์ แล้วคุยรายละเอียดโดยส่วนตัวกับผมข้างใน พอส่งลิงก์ไลน์แล้วเดี๋ยวโทรคุยกันนะครับจะไม่มีการทักผ่าน ระบบข้อความหรือคุยกับแอดมินเดี๋ยว โทรคุยกับผมส่วนตัวเลยในเรื่องของสนใจสินค้าจะลงร้านเกษตรมันเป็นยังไงรายละเอียดแบบไหนเดี๋ยวเราโทรคุยกันนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสวมอ้างนะครับจะไม่ตอบทางแชทอย่างเดียวจะไม่ตอบผ่านแอดมินผมจะเป็นคนที่คุยตรงผ่านเสียงสดเท่านั้นนะครับ ก็ขอใช้ไลน์นี้นะครับกระจายไปถึง ร้านเกษตร ตอนนี้ร้านกลางกับร้านเล็กก็รับจากร้านใหญ่จริงไหมครับเพราะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเรารับตรงกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็คือผมเนี่ยไม่ต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้ร้านใหญ่ แต่ถ้าร้านเกษตรยังไม่สนใจผมก็จะเดินเข้าร้านใหญ่นะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยส่งให้กับร้านกลางกับร้านเล็กอีกทีหนึ่งให้กินกำไรอีกต่อนึงเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวเดินเข้าแน่นอนเพราะว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่จะขายดีระดับประเทศต่อไปในไม่ช้านี้แน่นอนครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ